นมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครับ
เจริญพร
ครับหมายหายไปสองสัปดาห์
เจริญพร
คิดถึง
อาตมาก็คิดถึงญาติโยมเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
คิดถึงโยมหนุ่มคิดถึงโยมฮาร์ด
โอ้โห
ขอบพระคุณครับพระอาจารย์
คิดถึงแฟนคลับทั้งเมืองไทยและเมืองนอกด้วย
นี่ครับ
อ๋อ นะครับเอาละครับวันนี้คงจะต้องเข้าคำถามแรกกันเลย
ครับ
นะครับคือผมอยากให้พระอาจารย์นะครับช่วย แสดงธรรมนะครับให้กับคุณแม่สีดาซึ่งเป็นแม่ของคุณอ๊อฟอภิชาติพิมลหน่อยครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยแกเสียสูญเสียลูกชายไป นะครับเนื่องด้วยอาการโรคหอบหืด
เจริญพร
ครับ
อาตมาดูข่าวแล้วก็เห็นใจนะ เพราะว่า โยมแม่ของอาตมาเนี่ยก็ป่วยด้วยโรคเนี้ย
หอบหืดเหมือนกัน
หอบหืดเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วเราก็เห็นท่านทุกข์มาก ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยโดยเฉพาะหน้าหนาว
ครับ
ท่านก็จะทรมานมากกับการหายใจไม่สะดวก
อืม
ท่านจะบ่นว่าเมื่อไหร่จะตาย
อืม
อ๋อ
ฉะนั้นเวลามีมีใครที่ป่วยด้วยโรคหอบหืดแล้วเนี่ยอาตมาก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะ
ครับ
อืม
คือคือค่อนข้างหวั่นไหว
ครับ
แต่ยังไงก็ตาม ความตายเป็นธรรมชาติซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องเจอ
ครับ
เป็นฉากสุดท้ายที่ไม่ว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการ
ครับ
เราก็ต้องพบ อาตมาอยากจะเปรียบอย่างนี้ เนี่ยคุณโยมเห็นแก้วน้ำไหม
ครับ
แก้วน้ำเนี่ยวันใดวันหนึ่งมันต้องแตกนะ
ครับ
อืม
แตกไหม
แต่ครับ
ต้องแตก
แต่ว่ามันแตกช้าแตกเร็วเท่านั้นชีวิตเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับแก้วน้
อ๋อ ครับ
ครับ
ำมันเกิดขึ้นในเบื้องต้น
อืม
ดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วมันจะแตกสลายไป
อื ม
อะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วไม่แตกดับ
ครับ
ใช่ไหม
อืมใช่ทุกอย่างหมุนไปสู่การย่อการ
แตกดับการสลาย
สลายไปแต่ครับ
อืม
สรรพสิ่งเนี่ยล้วนล้วนหมุนไปสู่จุดสลายตัวของมันเอง
อืม
ครับ
เห็นว่ารายการของเราก็คงจะได้ใกล้ทฤษฎีนี้เหมือนกันนะเนี่ย
แหมอาจารย์
ใช่ไหมขอโทษครับคุณผู้ชมครับผมไอไอขึ้นมากระทันหัน
นะประเด็นที่หนึ่งนะก็ฝากไปถึงญาติของคุณอภิชาติว่าสรรพสิ่งล้วนหมุนไปสู่จุดสลายตัวของมันเอง
ครับ
ครับ
เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว
ครับ
และประเด็นที่สองเราต้องปลงยอมรับความจริงอาตมาภาพจำกวีบทหนึ่งได้ตั้งแต่เป็นเณรน้อยนะ ท่านพูดเอาไว้ว่าคนไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัน
อืม
แม้นคนถึงที่ตายวายชีวันไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังเสือกตาย
อืม
เห็นไหม ความตายถึงแม้มันจะ ยิ่งใหญ่แล้วเราไม่ชอบมันแต่ในทัศนะของพุทธศาสนาท่านมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
คนถึงที่ตายแล้วเนี่ยคุณจะไปหลบไปลี้ไปหนีอยู่ที่ไหนตายกันทุกคน
ครับ
ดังนั้นเราต้องปลงรับความจริงให้ได้
เอ๊ะพระอาจารย์ครับผมเคยอ่านหนังสือพระอาจารย์เนี่ยนะครับรู้สึกจะมีอยู่บทหนึ่งที่เขียนถึงเรื่องเอ่อที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยครับที่ว่าเขาเอาน้ำน้ำจากขันมาเท
อาเจริญพร
ใส่ดินนะฮะอันนั้นอันนั้นเรื่องนั้นก็เหมือนกัน
แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเขาเสียลูกเขาไป
ครับ
ครับ
แล้วเขายอมรับความจริงไม่ได้ที่ต้องเสียลูก
ครับ
ในที่สุดก็เป็นบ้าแล้วก็ไปบวชในระหว่างบวชมีอยู่คืนหนึ่งเธอไปจุดเทียนปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
เสร็จแล้วก่อนจะเข้านอนก็ได้เอาน้ำมาล้างเท้า
ครับ
เอาน้ำมาราดเท้าไปครึ่งขันน้ำก็ไหลไปนิดหนึ่งซึมลงในดิน
อืม
ผู้หญิงคนนี้เกิดปัญญาสว่างไสวว่าโอ้ชีวิตคนเราก็เหมือนน้ำที่ไหลไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ซึมลงไปในดินก็หมายความว่าเราเกิดมาปุ๊บก็ตายแต่ปฐมวัย
อืม
เธอราดน้ำครึ่งขันที่เหลืออีกนิดนึงน้ำไหลเลยไปอีกนิดนึงซึมลงในดิน เธอก็เกิดปัญญาว่าคนเราถ้าไม่ตายในปฐมวัยก็จะไปตายในมัชฌิมวัย
อืม
อืม
สามสิบสี่สิบก็ตายละ
สี่สิบนะครับ
ครับ
น้ำหยดสุดท้ายเธอราดลงไปอีก ราดเท้าปุ๊บน้ำก็ซึมไกลไป
ไกลออกไปอีก
ไกลออกไปเธอก็ได้ปัญญาจากน้ำราดเท้าเนี่ยบอกว่า ถ้าเราไม่ตายในช่วงปฐมวัยมัชฌิมวัยสุดท้ายก็ต้องไปตายตอนแก่อยู่ดี
ก็คือแก่เฒ่าก็ต้องตายอยู่ดี
อืม
เห็นน้ำล้างเท้าไหลซึมลงสู่ดินสามระดับผู้หญิงคนนี้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน
เป็นพระโสดาบัน
เจริญพรต่อมาเป็นพระอรหันต์ด้วย
ครับ
ครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่ใดมีทุกข์ขอให้เชื่อมั่นได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเราเข้าใจความทุกข์เราจะพบความสุข
ครับ
ครับ
ที่ใดมีปัญหาที่นั้นก็มีปัญญารออยู่
ครับ
ครับ
แทนที่เราจะโศกเศร้าเนี่ยเรามองหา วิธีที่จะเจริญปัญญา
อืมแล้วถ้าเกิดว่าต้องแตกดับหรือสูญเสียหรือสูญสิ้นไปหรือว่าถูกถอดหรืออะไรไปก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ ถ้าทำใจไม่ได้
ถูกถูกถอดด้วย
ฮะอะไรนะครับคือหมายความว่า <laughs> ผมไม่รู้ผมผมติดพระอาจารย์มาเมื่อกี้พอดี
เออเจริญพร
นะฮะ ทำใจไม่ได้ทำยังไงครับ
อ๋ออาตมาทำใจไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงหรอก
ครับ
อาตมาเชื่อมั่นอย่างนี้นะว่าถ้าคุณเป็นพ่อครัวที่มีฝีมือดีเลิศนะ
ครับ
คุณจะไปทำครัวอยู่ในห้างไปทำครัวอยู่ก้นซอยนะคนเขาก็ตามไปกินไปใช้บริการ
โอ้โหอันนี้จริง
ใช่ไหมอาตมาเชื่อมั่นอย่างนี้
ครับ
ครับ
อาตมาไม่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 เสียใจนะ
อืม
ครับ
ถ้าถูกถอดเอาอีกเอาอีกแล้ว
คนดีย่อมไม่แพ้ไม่แพ้ไฟ
เจริญพร
นะฮะแค่แค่ลอกลอกผิวแค่ลอกลอก
เจริญพร
นะครับ นะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามั่นใจว่าเรามีความรู้ความสามารถจริงคุณเป็นพ่อครัวที่ดีไม่ต้องห่วงหรอกไปอยู่ในป่าในดงคนก็ตามไปเหมือนพระน่ะไปเป็นพระธุดงค์อยู่ในป่าคนก็แห่ไปฟังธรรม
ครับ อืมครับ
ครับ
ขอให้เราเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีดีจริงนั้น ปัญญาชนเขาก็รู้อยู่ก็เห็นอยู่เขาก็ย่อมจะต้องเชิดชูสิ่งที่ดีต่อไป
ครับ
อืม
ครับ
แล้วประเด็นต่อมาเนี่ยอาตมาคิดว่าอยากจะฝากธรรมะอีกข้อหนึ่งให้กับผู้ที่สูญเสีย
ครับ
ธรรมะข้อนี้ก็คืออยากจะให้เราใช้ชีวิตทุกวันเหมือนหนึ่งว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
อืม
เพราะอะไรเมื่อวันหนึ่งเรามาสูญเสียคนรักจากไปเนี่ยเราจะไม่ต้องมานั่งพิรีพิไรว่าสิ่งดีๆที่ไม่เคยได้ทำให้กันเลย
ครับโอ้อันนี้สิ่งนี้ดีมากแต่ว่าจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งฮะเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อืม โอ้
นะฮะอันนี้อันนี้คือจริงๆผมเคยเอาคำของพระอาจารย์เนี่ยไปพูดให้หลายคนได้ฟัง
ครับ อืม
นะว่าวันนี้อย่าประมาทนะฮะอยากจะรักใครอยากจะบอกไปเลยว่าเออผมรักคุณเพราะพรุ่งนี้คุณไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเสียชีวิตแล้วคุณจะไปบอกเขารักเขาได้ไหม
อืม นี่
เชิญพร
ถูกไหมฮะแต่บางคนอุ๊ยฉันไม่สน
อ๋อ
แล้วมันสุดท้ายก็สายเกินไปจริงๆ
ครับแล้ววันนี้น้องหนุ่มอยากจะบอกรักใครล่ะครับ
บอกรักคนทั้งประเทศครับ
นี่ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอกใช่ไหมอ่า
ก่อนที่ปีหน้าแล้วอาจจะไม่
ก็ถือถือหลัก ถือถือหลักนะบอก
ครับ
บอกบอกรักอาตมาด้วยนะ
ครับรัก
อืม
เพราะปีหน้าเกิดไม่ได้ทำรายการด้วยกันได้ยุ่งเลย
อาจารย์
หาหาขาคิวชนกันนี่ยากมากนะ
ครับ
ทุกวันนี้นี่ยาวถึงมิถุนาเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคิดเสมอว่าทุกวัน มันเป็นวันสุดท้ายในชีวิตเราเราอยากดีต่อพ่อของเราต่อแม่ของเรา
ครับ ครับ
ครับ
ต่อสามีของเราต่อภรรยาของเราแต่ต่อกิ๊กของเราไม่อยากพูดถึงนะ
อ่าไม่ต้องครับ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
ครับ
ของของร้อนไม่ดี
อืม
นะต่อลูกศิษย์ลูกหาต่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ดีต่อเขาแล้วก็แสดงออกรักแล้วก็แสดงออก
ครับ
ครับ
เพราะอะไรบางคนคิดว่ารอให้ถึงวันเกิดรอให้ถึงวันครบรอบแต่งงานรอให้ถึงวันที่เขาประสบความสำเร็จรอให้ถึงวันสงกรานต์รอให้ถึงวันที่หนึ่งมกราจะซื้อข้าวของดีๆไปให้คนที่เรารัก
ครับ
คุณรู้ไหมบางทีวันพิเศษเช่นนั้นอาจจะเดินทางมาไม่ถึงนะ
อืม
อืม
ดังนั้นทุกวันที่เราสามารถบริหารจัดการมันได้คือวันนี้
ครับ
ดูแลวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ
นักปราชญ์ท่านพูดไว้คำหนึ่งนะท่านบอกว่าวันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้
ครับ
เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้
อือ
เห็นไหม ดูแลวันนี้ให้ดีที่สุด
ถึงกับกุมหน้าผากเลยครับ
ผมมึนฮะ คือเรียกว่าวันนี้คือวันที่มีคุณค่าของเรามากที่สุดทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด
เจริญพรเพราะอะไรวันวานไม่ว่ามันจะวิเศษแค่ไหนมันจบไปแล้ว
จริง
ครับ
วันพรุ่งนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันยังมาไม่ถึง
อืม
ครับ
แต่คุณจัดการดูแลวันนี้ให้ดีสิวันนี้เป็นวันที่อยู่ในกำมือของคุณ
อืม
ดูแลวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลคนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยอย่าให้เขาเจ็บปวดเพราะเรา
โอ้โหอันนี้
ครับ
ดูแลเขาให้ดี
สุดยอดอันนี้สุด
แล้วชีวิตของเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขเมื่อวันนี้กลายเป็นวันวานเราก็ภูมิใจ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นรากฐานของวันพรุ่งเห็นไหม
ครับ
ดูแลวันนี้ก็ได้ทั้งวันวานแล้วก็วันพรุ่ง
ครับ
นี่แหละ
อืมนะอันนี้ถือว่าเป็นคติที่ดีมาก
ครับ
นะอย่างเช่นผมก็ถือคตินี้เหมือนกันในอดีตผมไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้
นี่
แต่วันนี้ผมสามารถทำให้ดีและปัจจุบันเออปัจจุบันทำให้ดีและอนาคตทำให้ดีได้
นี่
ใช่